การที่มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีอายุการยาวนานถึง 135 ปีนั้น นับว่าเป็นความก้าวหน้าจากเดิม และเป็นการสร้างพลังสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นในสถาบันอันทรงเกียรติแห่งนี้ และก้าวสู่เวทีทั้งประเทศและเวทีโลก เพราะฉะนั้นในนามของวิทยาลัยสงฆ์นครน่าน จึงมีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง และมีส่วนร่วมในการที่จะร่วมกับทางมหาวิทยาลัยส่วนกลาง ในการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอน ในการที่จะสนับสนุนทุกรูปแบบเพื่อให้เกิดความก้าวหน้า ให้อยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนทั้งโลกของเราได้มีโอกาสได้สัมผัส <coughs> ได้ศึกษาได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา สมกับคำที่บอกว่าการศึกษาพระไตรปิฎกเพื่อบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ทุกประการ ในโอกาสนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะเป็นที่เคารพสักการะของจังหวัดน่าน คือพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง พระมหาธาตุเจ้าคู่บ้านคู่เมือง นครน่าน ขอได้อำนวยพรให้แก่ทุกท่าน และมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบต่อไป